คนเฮาสิใหญ่ขึ้นมาได้บ่แม่นธรรมดาเด้ลูกที่เขาลำบากกว่าเรามันก็มีเยอะ บางครั้งความล้มเหลวของตัวเอง บางคนเขาสมน้ำหน้าเด้นี่แม่นตัวคิดว่าตัวสิกลับมา กลับมาพ่อก็บอกแล้วอ่าฉันกลับมาอ่าพ่อก็รับเราตั้งตัวเฮ็ดไหม ตาเตรียมตัวเตรียมใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเจ้าของไหมต้องเฮ็ดให้เจ้าของมีค่าไหม สันเจ้าของบ่มีค่า บ่มีงานเฮ็ดนอนอยู่บ้านซื่อๆอ้าว นอนอยู่บ้านซื่อ เงินอยู่ไสล่ะค่าใช้จ่ายอยู่ไสทั้งที่ว่า ครอบครัวนี่มันมีค่าใช้จ่ายเงินบ่มี งานบ่ได้เฮ็ดก็ส่ำคนไร้ค่าแล้ว เฮ็ดจั่งใดซั่นแม่นความพ่อว่าบ่ซั่นเห็นบ่ซั่น ว่าแล้วก็ต้องออกมารูปรูปแบบนี้พ่อบ่อยากได้บ่ได้ซ้ำเติมเด้แต่ว่าพูดถึงเห็นบ่ถ้ามาให้โอกาสนี่ คำว่าโอกาสบางครั้งให้กันมากบ่อยนี่แต่ว่ามาเฮ็ดงานนำพ่ออ่ะเนาะมีไรมีเงินเดือนอยู่แล้วมีแล้วก็จะเหลืองเจ้าของสิเหลืองเจ้าของสิหลงตัวหลงไปในทางที่บ่ดีศัตรูมีงานตัวมีเงินซ้ำสิเอาผู้ยิ่งหาเอาใช้ก็ได้ ฉันมีงานมีเงิน เองมีความสามารถ อย่าเอาความล้มเหลวของเจ้าของมาเป็นนี่เป็นออกอ้างให้คนนี่เขาสงสารทั้งที่ว่าเจ้าของยังครบองค์ประกอบสามสิบสองมีอยู่คนเขาลำบากกูตัวเองมีตั้งเยอะแยะ ฉะนั้นคือเราต้องสร้างพลังบวกให้เจ้าของตัวแฟนคลับแท้ๆนะพ่อบอกเลยว่า แท้ๆขึ้นอยู่กับตัวเก่าลองตัวกลับขึ้นมาสร้างงานจะเหนืออาทิตย์ไปในมุมบวกอย่างเดียว เออ แต่ต่อจากนี้ไปสำหรับพ่อรับแล้วพ่อเขามาอีกรอบนี้ก็คือเป็นแบบเก่าบ่ได้อีกเด้แล้วพ่อจะไม่พูดอีก และจะไม่มีอะไรดีต่ออีกในรอบนี้นะเออ ตั้งใจทำงาน ทำงานของเจ้าของนั่นแหละอันนี้รอบที่เท่าไหร่เนี่ยอ่ะนี่ นี่เบิร์ดเลยเด้สันเบิร์ดจากรอบนี้ก็คือจบเลยเด้พ่อจะพ่อจะไม่พูดอีก ถ้าจบจากรอบครั้งนี้คือจะไม่พูดอีกแม่นุชก็ว่าพ่อเขียนหาแม่อยู่ว่ามาที่ล่ะ แม่ก็ว่ามาที่ล่ะก็ยังบอกว่าให้ไปวงสอง
นั่นแหละครับขออนุญาตบอสโจยมบดินทร์นามวงศานะครับที่เอาคลิปขึ้นมาเปิดนะครับผม <laughs> มื้อนี้บ่มีอย่างมากมายจะคุยเรื่องอาจารย์มหานะครับได้เป็นแอดมินเก่าอดีตแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอะไรทำไมถึงหยิบขึ้นมาพูดก็คือ ได้ยินข่าวไว้ว่าว่าท่านอาจารย์มหานะครับเรื่องพี่มหาของเราจะกลับมา ทำงานกับสาวน้อยกับบอสโจกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งถามว่าแต่ก่อนหน้านี้อาจารย์มหาเพิ่นไปไสเพิ่นหายไปไหน น่าจะเพิ่นน่าจะออกไปด้วยเขาเรียกว่าธุระส่วนตัวอีหยังกันแล้วแต่ของเพิ่นครับเอาง่ายๆคือคือว่าเพิ่นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้บอสโจ เพิ่นรู้สึกว่าเอาจริงเอาจังนะครับเด้อถามว่าอาจารย์มหาไปหลายครั้งไหมเคยไปหลายครั้งแล้วแล้วทำไมบอสโจถึงเพิ่นถึงให้โอกาสบ่อยครั้งนะครับเด้อเท่าที่เท่าที่ผมสังเกตอยู่คือบอสโจเนี่ยจะมองคนแล้วมองคนออกมองขาดแหละครับเด้อคำพูดคำจาและคำสอนที่บอสโจสอนเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น นะครับพี่มหาก็จำไว้แล้วก็แล้วกันนะครับเรื่องบอสโจให้โอกาสคนเป็นคนที่พร้อมที่จะให้โอกาสถ้าคนนั้น ยินดีรับ และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขตัวเองในสิ่งที่เพิ่นแนะนำมานะครับเด้อพี่มหาผมบอกแบบนี้นะครับเด้อไม่มี ส่วนน้อยมากที่บอสโจเพิ่นจะให้โอกาสแบบนี้ บ่อยไม่มีไม่มีบ่อยนะครับเด้อเท่าที่ดูมานี่ไม่มีบ่อย ถ้าเกิดเพิ่นเพิ่น เพิ่นโน่คือโน่เพิ่นแอนตี้คือแอนตี้เลยเพิ่นบอกกลับไปมองไงคือบอสโจเนี่ยผมว่าพี่มหาเป็นเท่าที่เห็นมาเนี่ยพี่มหานี่น่าจะเป็นคนแรก ๆ ที่บอสโจเพิ่นให้โอกาสมาบ่อยแล้วก็บ่อยครั้งมากนะครับเด้อน่าเพิ่นก็น่าจะพี่มหาเนี่ยบอสโจน่าจะเห็น มีอะไรในตัวไอมหา น่าจะมีอะไรในตัวเพิ่นที่มองบอสโจเพิ่นมองเห็นศักยภาพของผู้ชายคนนี้นะครับเด้อเพิ่นให้ใจเจ้าแล้วเจ้าต้อง รับ ตรงนั้นมาแล้วพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับเด้อไม่มีบ่อยครั้งนะครับเด้อที่จะได้รับโอกาสแบบนี้นะ สังเกตดูดีๆ พี่มหาคือคือบุคคลแรก ๆ เลยนะครับ เด้อน่าจะ บอสโจน่าจะมองเห็นความเก่งความสามารถของเพิ่นที่มีอยู่ในในตัวไอมหานั่นแหละ แต่ พี่มหาเนี่ย พี่มหาก่อนหน้าเนี่ยน่า จะ ติดอะไรบางอย่าง ก็เลยทำให้ เกี่ยวกับเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับหยังมากก็เลยมันเลยห่างๆกันไปก็เลยห่างหายไปจากองค์กรนานมาก จนมีเมื่อวาน บอสได้คุยกับพี่มหาที่ผ่านสื่อโซเชียลที่ออกมาเปิดช่วงหัวคลิปนั่นแหละครับ เพื่อคือ ให้โอกาสพี่มหาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็คือน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณยังทำตัวไม่ได้ ผมเชื่อว่าบอสโจเพิ่นก็คือสิเลือกแล้วแหละนะครับเด้อถามว่าพี่มหาเนี่ยเป็น ถามว่ามีคนรักไหมมีคนรัก เอฟ ซี มีคนรักนะครับ ความสามารถของเจ้าความสามารถของพี่มหาก็เยอะมากเหมือนกันเก่งถามว่าเก่งบ่เก่ง แน่แกน่าจะกดดันอะไรบางอย่าง อันนี้คือเราไม่ เราไม่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้รู้แน่ๆก็คือเจ้ามีความเก่งแล้วมี เอฟ ซี หลายๆ คนก็ถือว่าเจ้าก็ถือว่าพี่มหาเนี่ย มี เอฟ ซี ส่วนตัวก็เยอะเหมือนอยู่เหมือนกัน แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่ามันอยู่ที่ตัวของคุณเองว่าคุณจะทำได้ดีขนาดไหน เอฟ ซี สำหรับตัวผมพร้อมที่จะให้โอกาสพร้อมที่จะให้โอกาสเหมือนบอสโจแหละครับ ผมพร้อมที่จะเปิด พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะเชียร์พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง แอดมินทุกๆ คนเลย โดยเฉพาะพี่มหาที่จะเข้ามาใหม่ๆ ถือว่าเป็นแอดมินแรกๆ คนแรก ๆ เลยที่เข้ามาแล้วก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมามานี่ไม่มีโอกาสบ่อยครั้งมากนะครับเดี๋ยวผมให้ผมให้ ให้ใจหรือเหมือนว่าโจที่ให้ใจไอ้มหานั่นแหละครับ เอฟ ซี ทุกคนผมพูดในนาม เอฟ ซี นะ ผมก็ให้ใจเจ้าโอกาสผมเชื่อว่าคุณยังมีศักยภาพดีๆ แล้วก็คุณก็เก่งนะครับในเรื่องที่มันผ่านมาปล่อยให้มันผ่านไป เรื่องที่มันแล้วมากก็มันแล้วไปก็คือมองข้ามไปเราจะไม่เอาเรื่องที่มันเป็น ทำแล้วเอามาคิดเก็บมาคิดเรื่องที่มันไม่ดีเก็บมาคิดแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกเหนื่อยรู้สึกด้อยค่าอย่าไปเก็บมาคิดเอาทำจากวันนี้ ไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่ากลับมามองข้างหลังดีไม่ดีทิ้งมันไว้ข้างหลังเก็บแต่ประสบการณ์ดีๆเอามาเป็นบทเรียนบ่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวคนที่พร้อมที่จะให้โอกาสและพร้อมที่จะสนับสนุนคุณมีณที่นี้ก็เหมือนกันคนที่พร้อมจะเหยียบย่ำคุณก็มีเหมือนกันคุณต้องรับให้ได้นะครับเด้อ ทางที่ดีผมบอกแบบนี้เด้อทางที่ดีคนไหนก็ตามคอมเมนต์ไหนก็ตามหรือคนบุคคลใดก็ตามพูดไม่ดีหรือพูดทำให้เรารู้สึกว่าใจไม่ดีรู้สึกด้อยค่ารู้สึกน้อยใจไม่ต้องเก็บไปคิดแล้วไม่ต้องเก็บไปใส่ใจแล้วไม่ต้องไปตอบโต้กลุ่มคนกลุ่มนั้นคุณเก็บเฉพาะ เอฟ ซี คนที่เขาให้กำลังใจคุณ เก็บเฉพาะกำลังใจดีๆเก็บไปคิดแล้ว แล้วพยายามรักษาคนกลุ่มนั้นไว้เราเปลี่ยนใจใครไม่ได้อยู่แล้วนอกจากเขาจะเปลี่ยนใจเขาเองเขาจะกลับมารักคุณเองด้วยผลงานของคุณ เรื่องดราม่าที่บอสโจสอนเรื่องโน่นนี่นั่นที่คิดกำลังจะทำอยู่นั่นเลิก ตั้งใจใหม่นะครับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันมี ทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้แหละครับ พอพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผิดครั้งหนึ่งเดินจะถึงร้อยแล้วกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นับศูนย์ใหม่ก็มีอยู่เหมือนกันมีให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับเริ่มต้นใหม่ตั้งตัวใหม่ พวกเราพร้อมที่จะ เป็นกำลังใจให้ไอ้มหานะครับผมเชื่อว่าเจ้าทำได้นะครับเด้อสิ่งที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับเด้อทุกคนพร้อมที่จะให้โอกาสและก็ให้กำลังใจคุณนะครับเด้อแอดมินสาวน้อยคือเป็นแอดมินที่ ผมบอกเลยว่าเป็นแอดมินสาวน้อยคือเป็นแอดมินที่น่ารักทุกคนแหละครับเจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับพยายามทำให้มันได้ โอกาสครั้งนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายถ้าเกิดคุณทำไม่ได้อันนั้นมันก็เรื่องของเจ้าแล้วป่ะนี่นะมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะพี่มหาสู้ๆอันยอง